เอาละฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับผมสวัสดีผู้ชมนะฮะและสวัสดีพี่น้องชาว FRK ทุกคนนะครับ ผมคือ FreedomRocker และตอนนี้ที่คุณกำลังดูอยู่ก็คือ Pac-Man นะฮะ ภาค DX Plus นะครับผมแหมภาคล่าสุดเลยทีเดียว มา อะไรไม่รู้ ผมว่ามันโอเคเลยอะเกมเนี้ย ลองโหลดเล่นกันได้นะครับตอนนี้มันฟรีอยู่ครับ ฟรี 7 วันนะฮะอยากจะมาลองเล่นให้ ทุกท่านดูกันนะครับผมมา แหมสุดยอดจริงเพลงแค่เพลงก็เร้าใจแล้วนะฮะ อะไรวะเนี่ย อย่างผมมันต้อง ไม่ เดี๋ยว นี่คืออะไร replay แหมจังหวะนี้ เอ้ย อะไรมา อะไรมา ตัวอะไร จะอื่นไปไหนวะ เฮ้ย ใครเก็บ โด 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 ขึ้น ขวา โด โด โดมัน โดมันนะครับ โดมัน เฮ้ย มันเล่นยากงี้วะ เล่นยากงี้วะ เอาไว้ขึ้นไปเอง นะครับผม แน่นอน โอเค ไป ผมว่า โอเคละ ด่านแรกเลยดีกว่า จากที่เรา แฟนตาซีกันมานานนะฮะ จัดไปไอ้เสีย อะไรนะ แท็ก เอานี้แล้วกันนะ ไม่เอาดีกว่าครับ เอาอันนี้ เอาอันนี้ แหม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไร ไม่ ไป สตาร์ท สตาร์ทเลย มา ด่านที่ไม่เคยเล่น โอ้ โคตรไว แน่นอน ลองหนีกระจาย วิ่งวิ่ง เมื่อกี้ผมไปกด replay นะฮะจังหวะนี้ ยังไง ยังไง วะ บวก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  วิ่งวิ่งวิ่ง โลฮะ ตอนนี้ เรียบร้อย จะบอกว่าใครเก็บคะแนนได้เยอะกว่ากันนะครับ อันนี้ time score ไป เราไปเล่น ด่านนี้กัน นะครับ เป็นด่านที่ผมชอบมาก นะครับผม สัก 10 นาทีแล้วกันนะครับแหม มีอย่างอื่นไหมนอกจาก B ขอ C แล้วกันนะ โอเค ไป มาเลย มาเลย เร็ว เร็ว นะ อุตส่าห์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหกมาเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซียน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 แหมสุดยอด เรียกว่ารอดมานะผม ยังไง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  ยังไงครับยังไง ยังไง ต้องล่ามดีวะเฮ้ย แน่นอน สำหรับการตีโต้ครั้งนี้ของแพ็กแมนนะฮะเอ้ยของผมนะ ตีตรงตีโต้อะไรก็ไม่รู้โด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 โอ้สะใจเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ แดกคือแล้วโอ้โหมันมาแล้ว มาแล้วโอ้โหน่ากลัวเฮ้ยพลาดมิสเฮ้ยโอ้มี slow ด้วยมี slow ด้วยครับแหม เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเป็นดีไม่เป็นดีเดี๋ยวก่อนนะ ล่อมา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 ก่อนล่อมาก่อน ขึ้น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 โดไป ก็ว่ากันไปนะฮะแหม โอเค อย่าตามผมมาก็พอแล้วตอนนี้ ขอล่อแป๊บ เฮ้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แดกไม่ได้แดกคือเฮ้ยแม่งมาเยอะว่ะเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน แน่นอนจริงครับนี่โดแหม8 นาทีนะครับผม ตอนนี้ ขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้ว ต้องขึ้นแล้วตอนนี้โบนัสสุดยอด 3,200นะครับผม เฮ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอ้าวยังเกือบ มันเป็นดีจริง ขอโดยสักรอบ แหมอร่อยอย่าหนีอย่าหืออย่าหือ อย่าหือผม อร่อย อร่อยเว้ย ชอบเลยฮะจังหวะนี้ อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหนีดิอย่าเพิ่งหนีดิอย่าเพิ่งอย่าอายอย่าอายไม่ต้องอาย เฮ้ยโอ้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  ไม่ได้ไม่ได้ เสียแพ็กแมนหรือเปล่าฮะ เสียแค่นี้แหละ มันมาเร็วจังวะเอ้ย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 โอ้โหโอ้ย โอ้ไม่ได้เลย เอ้ยเอ้ยโอ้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 ทำไมมันช่างรุนแรง ตาลายหมดแล้ว นะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยอย่า อู้อู้อู้ทำได้อย่างไร ทำได้อย่างไร ไม่เสียนไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังเยอะยังเยอะเยอะไปไหน โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดเยอะ มาผ่ากลางนะจังหวะนี้ อ้าวโอ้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 หนีหนีหนีโอ้หนึ่งไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยโคตรเยอะโคตรเยอะแน่นอนแน่นอนสะใจ อร่อย สุดยอดสุดยอด สุดยอด อร่อยอร่อยเพียบอร่อยเหาะ อร่อยเหาะเลยทีเดียว นะโอ้โหโอ้โห โอ้ยยอยังไง ตัวยังไงวะตัวยังไงวะโอ้ โอ้ตัวเองตัวยังไงเฮ้ยโอ้โห มี slow มี slow ขึ้นลงลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้นขวาโอ้โหโอ้ขึ้นขึ้นขวาดิขึ้นขึ้นโอ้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 ยังโอ้ลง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 เฮ้ยโอ้โหแน่นอน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ครับแหมจังหวะนี้ ตาไวนะสำหรับเล่นเกมนี้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ ขึ้นดีกว่าขึ้นลงดิลงลงขวาลงขวาขึ้น ขึ้นซ้ายขึ้นขวาลง ไม่รอดครับผม ขอโทษจริงๆนะตายจนได้นะ โอ้ยโคตรเยอะ โคตรเยอะเลยอุ้ยเยอะอะไรขนาดนี้วะ ไม่เคยเกิดมา โคตรเยอะ โอ้โห วิ่งจนพลาด โอ้ยลงมา โคตรสะใจ โอ้โคตรมัน โอ้โหยังไม่สำนึกเดี๋ยวก่อน เอาไงดีวะเอาไงดีวะ เดี๋ยวนะเก็บตรงนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้โอเค โอ้โหเต็มหน้า ไม่ได้เลย เก็บก่อนเก็บก่อน ตอนนี้ฮะ มันช่าง ละไปยังไงวะโอ้โหจอมเหอะ โคตรเยอะ โอ้โหแล้ว เยอะหมดเลย โอ้โห เยอะมาแล้วเว้ย โคตรเลย ต้องอย่างนี้สิ ขอเลื่อนนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเย็น โอ้ขึ้นโอ้แน่นอน ขอ เลือกกันนะผมแหม มีตีคอมโบนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวก่อน สุดยอด ต้องเรียกอะไร โอ้ตาต้องไว เฮ้ยโอ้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 ขึ้นขึ้นซ้ายขวาลงขึ้นดีกว่า ขวาดิ ลงลงขึ้นขวาลงซ้ายโอ้อะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยอม เดี๋ยวโคตรยากโอ้โหโคตรไว เอาแล้วจังหวะนี้ โอ้มันมาเป็น combo set โอ้ ไม่ไหวไม่ได้โอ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 ้ ไป อร่อยมากหมดแล้วหลบยังไงไอ้เอาไปดิ โอ้โหเรียบร้อย ไป ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเฮ้ย อะไรวะ อย่าทำให้กลัว กลัว น่ากลัว โอ้ แน่นอน แน่นอนมาก ต้องลงมาแล้วจังหวะนี้ อร่อย ขอเก็บก่อน แน่นอน เฮ้ยเฮ้ยโอ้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 เดี๋ยวตั้งสติขวาขึ้นซ้ายขึ้นเลี้ยวซ้ายซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายลงโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะ โอ้ โหเดี๋ยวก่อน เย็นเย็นเย็น มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวก่อนเลี้ยวซ้ายโอ้โคตรไวโอ้โห พี่โอ้ย โอ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันแล้วท่านผู้ชม แน่นอนเกือบแล้ว ไอ้เดี๋ยว สวัสดีสวัสดีอยู่ได้ไหมวะทำไมมันโคตรเยอะ โอ้ โคตรไฟเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ เรากำลังตั้งหน้าตั้งตารอนะครับผมเฮ้ยยังไม่ได้แดกคือ ลงดิวะ เฮ้ย อะไรไม่ลงมาดิโอ้โหโคตรเยอะอ้าวเดี๋ยวก่อน เก็บ เกือบแล้ว โอเค ได้อยู่ฮะ โอเค เก็บเยี่ยม โอ้โหขึ้นได้ไหมทันเปล่าทันเปล่าทัน โอ้ขึ้น ลงลงโอ้โอ้ได้ยังไงลงได้ยังไงโอ้โห สุดยอดสุดยอดแน่นอนจริงโอ้จังหวะนี้ อร่อยเลยชีวิตมันขาดสีสันไม่ได้สำหรับการกินตรงนี้ อร่อย ต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วลง ลง โอ้ ลงว้าว เรียบร้อย แพ้เลยครับผม มาไปขวา เราไม่คอยครับ เราไม่คอย มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วยังไม่สำนึกเดี๋ยวก่อน ขวามีเต็มเลย ขึ้น ซ้ายซ้าย ทำได้อย่างไร ทำได้ยังไง โอ้ God โอ้ my god แน่นอน แน่นอน แน่นอนเลยครับ สำหรับการดอครั้งนี้ของ FRK แน่นอนเลย10 วิ10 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 วิเดียว เดียว เดียว 2 1เดี๋ยวก่อนโอ้ โห โคตรเหนื่อย โอ้ย โอ้ย โอเคครับ โหแต้มพวดเลยนะครับผมแหม ลึบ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  สำหรับการเล่นครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไป ได้ A ด้วยแม่สุดยอดไปเลย โอเคครับ สนุกสนานกัน พอสมควรนะฮะโอ้สำหรับเกมนี้แพ็กแมนนะ ใครถูกใจก็ โหลดไปเล่นได้นะครับ โอเคฮะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ แล้วขอฝากคลิปนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ด้วยความสนุก และความเฮฮา นะครับผม โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ของ Pac-Man DX Plus เฮ้ย เฮ้ยด้วย โอเคฮะขอลาไปเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไงก็ขอลาไปก่อนนะรักทุกคนนะจาก FRK สวัสดีครับ